ท่องจำธาตุสมุฏฐาน โดยลุงหน่วยนะครับธาตุสมุฏฐาน ดินน้ำลมไฟ เกศาคือผมเส้นกลมมนคือขนโลมา เล็บมือเล็บเท้านะขาทันตาคือฟันสี่โต หนังหุ้มร่างกายจำไว้คือตาโจ มังสังคือเนื้อกล้ามโพนะฮารุโชเส้นเอ็นในกาย อัฐิกระดูกเยื่อในกระดูกอัฐิมินชังถ้ามามวะกัง หะทะยังก็คือหัวใจ ยักกะนังคือตับ จับชายโครงขวาไงกิโลมะกังจำไว้ พังผืดยืดหดได้ดี ปิหกังไตติดกระดูกสันหลัง ปัปพะสัง คือปอดสองข้างที่มี อันตังลำไส้ใหญ่ อันตะคู่นั่งฟังสี คือลำไส้น้อยน้องพี่ขดต่อกันดีเพราะมีความยาว อุทรียังฟังมาอาหารใหม่ กะรีสังจำไว้มั่นใจ อาหารเก่า ยี่สิบปัทวี จำกันให้ดีพวกเรา มัทเกมัทะลุงคังไงเรา คือเจ้าสมองและมัน ปิดตังน้ำดีเสมหังคือสเลด ปุพโพเป็นเหตุ เกิดน้ำเหลืองและนอง โลหิตัง คือเลือดแดงดำพี่น้องเสโทน้ำเหงื่อไหลนองเมโทมันคนข่าวเลือง อัดสุน้ำใส ที่ไหลออกจากตา มันเหลวสา น้ำเหลืองไหลทั่วร่างกาย ในปากเขโร นั่นก็คือน้ำลายสิงคานิกาจำไว้ น้ำมูกที่ไหลออกมา ละสิกา คือน้ำมันไข่คอ มุดตังตามต่อตอนฉี่ไหลออกมา อาโปจำไว้ ท่องให้ขึ้นใจเถิดนา เป็นธาตุน้ำลำค่าตำราเวชกรรมไทย อุทธังขมาวตา พัด ขึ้นมาจากปลายเท้าสู่หัวคน อโทขมาวตา พัดจากหัวลงมาสู่ปลายเท้าของคน กุชิสยาวตา พัดไปพัดมาอยู่ในท้องของคน วนเวียนไม่ออกไปไหน อยู่นอกลำไส้อย่าได้กังวล โกธาสยาวตา พัดไปพัดมาในไส้ของคน พัดไปในกระเพาะอาหารหมดความรำคาญเลือดลมไหลวน อังคะมังคานุสารีวตาลมนี้ดีนาพัดทั่วตัวคน อัสสะสะปัสสะสะวาตา พัดไปพัดมาเข้าออกทุกคน หายใจเข้าไม่หายใจออกคงไม่ต้องบอกต้องตายทุกคน สันตัปปะคีไฟที่ใช้อุ่นร่างกาย ปริไทยหักคีไฟร้อนระส่ำระสาย ชีระนักคี ไฟเผาให้แก่คลำคล้าลงไป ปริณามคีจำไว้ คือไฟใช้ย่อยอาหาร